สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัโทมัสครับ
บ ก้องครับ
วันนี้มางานเปิดตัวคริสต์มาสของเซ็นทรัลเวิลด์รู้สึกยังไงบ้างคะ
เออรู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมในงานเทศกาลนี้ เพราะว่าแบบเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็แบบต้นคริสต์มาสที่เขาบอกคือสูงที่สุดในเอเชีย
อืมครับสวยสวยมากๆเลยครับจริงๆแล้วแบบดูในตัวจริงแล้วสวยมากๆเลยครับแล้วแบบงานงานเปิดนี่อลังการมากโหมีแบบมีมีพลุมี
จริง
everything เลย
จริงแล้วมีพี่พี่โฟอีฟแล้วก็พี่เจดไบเบิลแล้วก็
ครับ ใช่ ใช่ครับ
พี่แม่ชมกับน้องลาบิเกล
ใช่ครับน่ารักน่ารักมากเลยครับทุกคนน่ารักมากเลยใช่
<laughs> จริงแก้ม
แล้วปกติวันคริสต์มาสมีแบบไปเที่ยวหรือไปถ่ายรูปดูไฟอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อุ๊ยไม่ spoil แล้วกัน
ฮะเขาถามปกติ
อ๋อปกติ
ปกติปกติ
ปกติ
<laughs>
คริสต์มาสปีที่แล้ว
ปกติคริสต์มาสผมไม่ค่อยได้ไปที่ไหนเท่าไหร่ครับ <laughs> เพราะว่า
ผมก็ไม่ค่อยได้ไปที่ไหนเหมือนกัน เหมือนจะนอนอยู่
อยู่อยู่อยู่บ้านครับ
เหมือนกันครับ
เอางั้นถ้าเป็นปีใหม่ล่ะคะ ถ้าคริสต์มาสไม่ไปแล้วปีใหม่ก็ต้องมีไปเที่ยวบ้าง ไปแบบสังสรรค์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ปีใหม่เหรอครับ คือคือถ้าแบบปกติเลยอ่ะทุกๆปีแบบผมจะไปเที่ยวแบบที่บ้านในช่วงแบบปีใหม่
อืม ครับ ปีใหม่ผมนอนครับ <laughs> ทั้งปีใหม่ทั้งคริสต์มาสเลยนอนครับ
นานๆทีได้พักใช่ไหม
ใช่นานๆทีจะได้พักก็เลยนอนเลย
อ๋อ แต่ชอบคริสต์มาส
อืมทำไมทำไม
เพราะมันเย็นเพราะมันเย็น
เย็นเหรอ นี่โอ๊ยนี่เย็นยังแต่ว่าผมรู้สึกว่า
ยังไม่ถึงไงยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงโอเคครับชอบคริสต์มาสเพราะว่าอากาศเย็นครับแล้วก็มีไฟสวยๆด้วยครับอย่างเช่นที่เซ็นทรัลเวิลด์
อ่าแต่แต่จริงๆอ่ะผมชอบคริสต์มาสอยู่แล้วไงเพราะว่าผมเรียนแบบโรงเรียนคริสต์มาถึงจะแบบนับถือศาสนาพุทธแต่ว่าจริงๆอ่ะเรียนคริสต์มาก็เลยแบบอินกับเทศกาลนี้เป็นพิเศษ
อ๋อแบง อ๋ออ๋อเป็นแบบ Bangkok Christian College ป่ะ
Yeah yeah Bangkok Christian College
อ๋อ I see I see ครับครับ
แต่ว่าคริสต์มาสกับปีใหม่ปีนี้ไม่เหงาแล้วนี่ มี plan จะแบบไปอะไรยังไงไหมคะ พอ spoil ให้แบบ
ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil
โดมี plan ถ้าบอกว่าไม่ spoil
ไม่ spoil ไม่ spoil
แสดงว่ามีแผนมีแผนแล้ว
ไม่ spoil เอาไม่ spoil
โอเค โอเคงั้นเป็นเรื่องเปลี่ยนเรื่องโอเคอ่ะถ้าสมมติว่าเนี่ยวันเสาร์ที่ผ่านมาเพิ่งฉายไปเนอะแบบให้
<laughs> ไม่ spoil ครับ
อ่า
ดูก่อนแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างที่เห็นตัวเองอยู่ในโรงอะไรอย่างเงี้ยได้ดูแบบ อันนี้ได้ดูครั้งแรกหรือเปล่าได้ดูก่อนหน้า
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งคือคือ ก้องอ่ะเคยดูมาแล้ววันหนึ่งนาทีเพราะก้องเป็นคนพากย์เสียงมาแต่ก็รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นอยู่ดีก่อนที่จะได้ดูครับรู้สึกว่าคือมันเป็นผลงานชิ้นแรกของพวกเราสองคนแล้วก็แบบไม่ใช่แค่พวกเราสองคนคือหลายๆคนด้วย
พากย์เสียงครับ อืม จริงครับก็
ก็ภูมิใจรู้สึกว่าแบบที่เราแบบตั้งใจที่เราเหนื่อยมาก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับ
ใช่ครับ
ที่เราทำลงไป
รู้สึกว่าแบบพวกเราได้ระเบิด <laughs> พลังการแสดง <laughs> ครับก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็อึ้งด้วยเพราะว่าไม่เคยเห็นตัวเองอยู่ในแบบจอใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยเห็นตัวเองสวมบทเป็นพี่หมื่นฟ้าแบบเห็นแบบจากเราอะจากตัวเราเองครับก็รู้สึกว่าโหก็ขนลุกอยู่ครับที่แบบเออผมสามารถเป็นพี่หมื่นฟ้าได้ดีครับก็ ผมก็จะพยายาม ทำ เป็นเอ้ยผมก็จะพยายามแสดงเป็นพี่หมื่นฟ้าให้ดีต่อไปครับผม
อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์แรกเลยสำหรับกี่หมื่นฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ คนได้ได้ข่าวว่าแบบมาดูเต็มโรงเลยแบบโซเอาด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงกับการโซเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือรู้สึกดีใจมากคือตอนแรกอ่ะ พวกเราสองคนก็ไม่ได้คิดว่า จะแบบมีคนมาดูจนมันโซเอาขนาดนี้แต่ก็
ใช่ครับ
พอรู้ว่าโซเอาก็คือแบบดีใจมาก
ดีใจมากๆครับที่แบบพี่ๆอ่ารักพวกผมแล้วก็คอย support พวกผมอยู่ตลอดครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนได้รับความรักจากพี่ๆเอาจริงๆนะอืม
จริง ก็ ดีใจครับที่พอเสร็จพอเสร็จจากวันนั้นเนี่ย
อืม
พวกเราก็นั่งดูดูตามแท็กก็แบบ
ใช่ครับ
เห็นทุกๆคนชอบก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบทุกคนชอบเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจมากจริง
ครับพวกเราตั้งใจมากๆครับ
แต่ถ้าสมมติกระแสดีแบบนี้แบบระหว่างแบบเช่น อี พี ห้า อี พี หกอะไรเงี้ยก็จะมีดูหนังอีกรอบนึงไหมคะ
ๆเอ่ออันนี้เราก็ไม่สามารถเป็นคนตอบได้นะครับก็ต้อง
ครับผมรอดู
รอทาง
รอทาง Official
ค่าย Official อย่างเดียวเลยเพราะว่า
ครับ
หรือพี่โทจะเหมาลงหนังไหม
โอ้โห ไปถามพี่หมื่นฟ้าดีกว่าไหม
ก็นี่นี่ไง
No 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 ไปถามพี่หมื่นฟ้าดีกว่า No อย่าถามพี่เลย ครับก็ถ้าเกิดว่ากระแสดีก็ ต้องรอค่าย
จริง
<laughs> ต้องรอค่ายครับ
ต้องรอดูครับ
ต้องรอดูครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ากระแสดีพวกผมก็จะดีใจมากๆเลยที่แบบเออกระแสมันดี
แล้วอย่างเงี้ยขึ้นแท่นเป็นพระเอกกับนางเอกแล้วเนี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างหรือมีการเตรียมตัวอะไรไหมคะที่แบบอยู่ดีก็ขึ้นแท่นพระเอกแล้วนางเอกแล้ว
เอิ่มเตรียมตัวเหรอครับก็
อ่ะผมรู้สึกสำหรับผมนะครับก็ รู้สึกว่าทุกอย่างไปเร็วไปไวมากจนผมแบบไม่มีเวลาตั้งตัวเลยแบบเหมือนกับว่าเฮ้ย รู้ตัวอีกทีเรา อยู่ในจอใหญ่แล้วอะ รู้ตัวอีกทีแล้วเราเป็นพี่หมื่นฟ้าอยู่ในจอแล้วอะแล้วรู้ตัวอีกทีเราก็มาอยู่ในจุดจุดนี้แล้วครับก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ใหม่มากๆเลยครับสำหรับผมก็ เอ่อพูดไงดี คือตื่นเต้นจนพูดไม่ออกเลย
ครับก็ ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่แรกจนมีวันนี้ได้ก็
ใช่ครับ ใช่
ขอบคุณที่ support พวกเราแล้วก็รักพวกเราเสมอมานะ
ครับก็เอ่อ ยังไงเดียก็อยากอยากอยากทำให้พวกพี่ๆทุกคนภูมิใจในตัวพวกผมมากเลยครับเพราะว่าพวกผมนั้นแบบทุ่มเทมากๆแล้วก็อยากให้พี่ๆแบบรักพวกผมไปต่ออืมอืมอืม
เห็น feedback แฟนๆในทวิตเตอร์อะค่ะบอกว่าโหดูแล้วแบบยังดูไม่จบตอนหนึ่งแต่ว่าโหดีมากไม่เขาเรียกว่าดีดีเกินคาดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เป็น negative ไม่เป็น positive ขอโทษค่ะเป็น positive ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างกับคำชมมีได้เข้าไปอ่านบ้างไหมคะ
มีครับมี
ไปเราไปส่องมาหลังจากจบงานแล้วครับก็รู้สึกดีใจมากที่ ทุกคนชอบ
ใช่ครับ
เพราะว่าที่ตอนเราแสดงเองเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าออกมาเป็นยังไงเพราะว่าเราอยู่หน้าเซตแทบจะตลอดเวลาก็ไม่
ใช่ครับ
หน้ามอก็แทบไม่ได้ดูเลยก็
ใช่
มาดูพร้อมทุกคนจริงๆก็ พอเห็นแล้วเราก็แบบภูมิใจที่มันออกมาดีแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับดีใจที่แบบทุกคนเอ้ยดีใจที่ได้รับ feedback จากทุกคนมาแบบเป็น feedback ที่ดีครับก็ แต่เห็นเห็นอยู่ว่าแบบเออที่รักแบบเล่นดีมากเลยแบบที่รักน่าเล่นน่ารักมากเลยครับอ่าจริงๆอืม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 
โอ้ยขอบคุณครับ เขาบอกว่าพี่หมื่นฟ้าหล่อมากเหมือนกัน
อยู่
ยิ้มทำไมอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรก็พี่หมื่นฟ้าหล่อไงอ่ะแล้วพี่โทมัสหล่อเปล่า
อ่า ก็ก็รอ
ใครหล่อกว่า
ที่รัก ครับผม
โอเคงั้นอย่างเงี้ยบอกแฟนๆที่แบบยังไม่ได้ไปดูในอีเวนต์แต่กำลังเตรียมตัวจะดูใน อี พี หนึ่งที่แบบ on air ทั่วทั่วทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะผมว่าแบบให้เตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างเตรียมอะไรบ้างแบบจิกหมอนไหมเตรียมยาดม
โอ้โห ได้เลยครับ
อ่
ไหม
ได้เลยครับงานขายงานของผมเลย
า อ่าอ่าไหนไหนโชว์สิ
ครับตอนนี้แบบกำลังเทรนเป็นพ่อค้าอยู่นะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าอ่าในเรื่องกี่หมื่นฟ้านะครับมันก็จะมีที่รักกับพี่หมื่นฟ้าใช่ไหมและทีเนี้ยมัน ก็จะมี situation บาง situation หนึ่งอ่ะที่ทำให้พี่หมื่นฟ้ากับพี่รักต้องแกล้งเป็นแฟนกันอ่า อ่าเป็นไงล่ะอยากดูแล้วใช่ไหมอ่าถ้าถ้ายังไม่อยากดูนะครับผม
ครับก็สำหรับ
spoil ต่ออ้าวโอเคอ้าวโอเค
อย่าพอแล้ว ครับก็สำหรับใครที่เตรียมจะรอดูซีรีส์กี่หมื่นฟ้าในวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับก็ แนะนำให้เตรียมอะไรบ้างครับ
แนะนำให้เตรียมหมอนครับแนะนำให้เตรียมน้ำ
เพราะว่าจะหัวเราะจนน้ำลายแห้ง
จะหัวเราะจนน้ำลายแห้งแล้วก็จะเขินจนจิกหมอนแตกได้ครับก็ไม่อยากให้ทุกคนทำร้ายตัวเองนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อ่า
คนที่ดูกี่หมื่นฟ้าจะเป็นคนที่น่ารักที่สุดในใจเรา
จริง เอาใหม่พูดให้จบเอาเมื่อกี้มันสะดุดอะ
เออโอเคครับ
ครับก็คนที่ดูกี่หมื่นฟ้าจะยังไงนะครับ
จะเป็นคนที่น่ารักที่สุดในโลกเลย
อ่า
นี่ ถ้าไม่เชื่อนะครับ ก็ต้องไปลองดูอ่ะ
จริง
ดู <laughs> ดูได้ที่ไหนเอ่ย
ครับก็สามารถดูได้ที่วันฮะก็สามารถดูได้ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลา สี่ทุ่มสิบห้า และ uncut version ทาง iQIYI นะครับ
ไอฉีอี
เวลา
ห้าทุ่มสิบห้า
ห้าทุ่มสิบห้า พิเศษยังไงซิพิเศษ
ใน YouTube Channel นะครับ Mandee Channel มันเป็น อี พี หนึ่ง อี พี เดียวเลยนะครับ ที่จะ on อยู่ใน YouTube ครับก็
อ่าครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากไปดูด้วยนะครับ เอาจริงถ้าเกิดเราแบบเฮ้ยดู YouTube แล้วเฮ้ยติดใจอ่ะก็ ไปดูได้นะครับ ทางช่องวันและ ไอ ซี อี ครับผม on ทุกๆวัน
อาทิตย์
อาทิตย์
ครับผม
พูดถึงการขายเก่งเห็นในทวิตมีการแซวว่าใช้ Google Translate อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราใช้จริงไหมคะ
อ่า <laughs> ครับก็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 มี search ในเว็บบ้างครับ บางคำก็แบบผมไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับ ก็เลยแบบเอออาจจะใช้แบบคำที่ทางการเกินไปหน่อยครับ
อ่า จริงปะ
ใช่เพราะว่าแบบอยากให้ พี่ๆเขาแบบเข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อ
อ่า
อืม ครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ แต่ว่าแบบผมก็คงไม่ต้องใช้ Google Translate แล้วเพราะว่ามี น้องก้อง Translate ให้
โอ้โหกล้องไงนะ
ใช่
เขียนทวิตกล้องก็พิมพ์ผิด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 ไม่หยุดเลย
ไม่เพราะนิ้วเรา
นิ้วเบียด
ไม่นิ้วเรา <laughs> นิ้วเราสั้น <laughs> โอ้ย
ครับ
ครับ <laughs>
งั้นเดี๋ยว อาจจะอ่า เดี๋ยวอันนี้จะ insert แล้วก็อาจจะขอให้ร้องเพลงที่รักให้ฟังได้ไหมคะที่รัก เต้นเต้น เต้น
ได้ครับ
ได้ไหมเต้นเต้นเนาะโอเคเดี๋ยวใส่เพลงให้งั้นอันนี้ปิด
เต้น
ที่รักครับ อ่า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  only you ที่รักครับ อ่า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  only you ที่รักครับคนเดียวที่อยู่ในใจ คนเดียวไม่แบ่งให้ใครแค่นี้คงพอเข้าใจ You are mine ที่รักครับ Baby, you're my sky and let me be your